พี่มองข้ามผมเกินไปหรือเปล่า
กูมองข้ามอะไรมึงนี้
ไม่ใช่พี่แบบไหนพี่
เฮ้ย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 
แบบไหนเนี่ย
เฮ้ย
พี่
ใจเย็น
พี่ พี่ ถามจริงพี่มองผมแบบไหนเนี่ย
อะไรนิก
ไม่ใช่พี่อยู่ด้วยกันมากี่ที่
เออ
ผมดูแลพี่มาตลอด
เออ
ดู มากับหญิงแบบนี้เหรอ
เอ้าทำไมอ่ะ
พี่มองข้ามผมเกินไปหรือเปล่า
กูมองข้ามอะไรมึงนี้
ไม่ใช่พี่แบบไหนพี่
เฮ้ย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 
แบบไหนเนี่ย
เฮ้ย
พี่
ใจเย็นไอ้เหี้ยนี่เหรอนะผู้หญิงไอ้เนี่ยบ้าปะเนี่ย
พี่ดูดิผมดูผู้หญิงดิ พี่และผมอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็ผู้หญิงไงนะมึงมึงมึงคุยเรื่องอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เสื้อผมพี่เสื้อผมไม่ได้ใส่เลยของพี่เนี่ย
ฮะ เอ้า
ผมน้องพี่ขอเออ
อ๋ออยากได้เสื้อ
ใช่แล้วทำไมพี่
เอ้ามึงก็พูดดีๆดิโอ้โห
ก็เขาได้อะผมไม่ได้อะพี่
แล้วตัวหน้าผู้อันนี้ เอฟ ซี
อ๋อ เอฟ ซี เหรอ
เออมึงเข้าใจผิดแล้วเนี่ย
คิดว่าให้เขาฟรีอะดิผมไม่ได้
โหมึงเห็นกูหน้าหม้อขนาดแล้ววะ
ขอโทษพี่ขอเสื้อใส่เถอะ
กูไม่ใช่โจบ้าไอ้เหี้ยมึงอะไรวะโอ้โหนี่กันเนี่ยกูเตรียมไว้ให้มึงแล้วเนี่ยกูรอ
โอ้โห
กูรอเข้างานเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าว งานหยาบแล้วทีเนี้ย
เอาไงอะ
พี่เอาไงอ่ะ
ไม่รู้
พี่รอด้วย ขึ้นไปเอาไหนเนี่ย โอ้โห พี่เล่นดิ ไปหมดเลย โอ้โห ไกลด้วยดิ ขึ้นไม่ได้เลยพี่ ต้องฝั่งนู้นน่ะ พี่เอาไม่ได้ด้วย
แล้วเสื้อเสื้อทำอะไร ไม่อะไร ไม่อะไรเนี่ย
กว่าจะได้เขาละตัว
นิก
นี่เหรอคนพิเศษ
พี่ พี่รถใครอะพี่ไอ้เหี้ยนี่เป็นเนี่ยพี่ เหี้ยรถใครเขาเนี่ย
โอ้โห
แล้วเสื้ออีกตัวน่ะ
ดีนะอยู่ริม
โอเคยัง
โอเค
ไม่ได้มันก็ต้องเหนื่อยหน่อยเหี้ยเสื้อกูเหี้ยไหนดูดิ
สำหรับคนพิเศษ
อ่ะสำหรับอ่ะลองดูดิเปิดใส่ให้มันหายเหนื่อยก่อนดิเออ เออ เหี้ยน้องกูก็ต้องพิเศษพิเศษไอ้เหี้ย
สำหรับคนที่เป็นน้องรักนะครับ ไปที่เพจเลยครับไปที่เพจเลยครับ
ใส่เลยใส่เลย
สั่งได้เลยที่เพจ
เหี้ยโวยวายเนี่ยสมหน้าโวยวายโอ้โห
เปลี่ยนเลยดีกว่าใส่ตัวนี้เลยวันนี้
ยังไง
อืมยังไง
ยังไง
เดี๋ยวเจอ
ไง เจโด รอหน้าด้วย
เจอ ของแท้
อลูจอ
<laughs>